สวัสดีครับ FC วันนี้ครัวลุงโหน่งเคาะกระทะ ขอเสนอเมนู ปลาช่อนต้มปลาร้านะครับ ส่วนผสมนะครับก็จะมีนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับข่านะครับ พริกแดงนะครับพริกแดงสด อันนี้ก็จะเป็น หอมแดงก็จะมีเกลือด้วยครับเกลือเม็ดนะครับ ลุงโหน่งชอบกินเกลือที่เป็นเม็ดๆนะครับแล้วก็ พระเอกของเราคือปลาร้านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำนะครับ เมื่อเราเติมน้ำไปแล้วนะครับก็จะประมาณนี้ครับไม่ต้องเติมเยอะนะครับกะตาม ขนาดของปลานะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับ เราจะไปต้มกันให้มันเดือดนะครับ พอผ่านไปสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะเติมนะครับใส่สมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับคือหัวกระชายแก่นะครับ ผ่าซีกนะครับใส่ลงไปครับ จะเพิ่มรสชาติแล้วก็เป็นยานะครับ ขับลมได้ดีมากครับ พอน้ำเดือดจัดแล้วนะครับเราก็จะคนได้ครับตอนนี้เราคนได้เลยนะครับ คนเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับ แล้วก็ดูเนื้อปลาด้วยครับว่า เนื้อปลานั้นสุกหรือยังครับ อันนี้ใกล้แล้วครับนิดนึงนะครับอย่าให้สุกมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเนื้อปลาจะเละนะครับ เสร็จแล้วเราก็ชิมนะครับรสชาตินะครับ ได้การแล้วครับ ก็จะปรุงอะไรก็เติมได้เลยนะครับผงนัว นะครับหรือจะเป็น ก้อนนัวก็ได้ครับแล้วแต่นะครับ สำหรับลุงโหน่งก็จะขอเติมก้อนนัวนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ยอดเลย แล้วปิดฝาสักครู่นะครับให้ก้อนนัวเขาได้ทำหน้าที่ของเขา เสร็จแล้วเราก็ยกลงเลยครับ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว แล้วเราก็กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเนื้อปลาสุกหรือยังโอ้ อันนี้หัวนะครับถ้าหัวเปื่อยแล้วครับเนี่ยได้แล้วครับเนี่ย เนื้อปลาถ้าออกสีขาวนะฮะโอ้ยหอมมากครับ โอ้โหเข้ากล้องเลยครับแค่นี้ได้แล้วครับ ปิดแก๊สเลยครับผม และนี้ตามไปด้วยนะครับสุดท้ายนะครับ สมุนไพรไทยอีกอย่างหนึ่งก็คือให้ความหอมนะครับ ความนุ่มละมุนของรสชาติก็คือใบกระเพรานะครับ นะครับเราใส่ไปเลยนะครับ ส่วนพริกแดงพวกนี้นะครับเดี๋ยวลุงโหน่งจะไปทำน้ำพริกปลาช่อนนะครับแซ่บๆนะครับ เอาละครับ FC ครับหลังจากที่เรา <coughs> ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมา ชิมดูนะครับอันดับแรกซดน้ำก่อน อร่อยมาก FC แล้วก็ขาวนะครับ หอม อ๋อ น้ำพริกนะ ผักลวกครับ สุดยอดเลย ลองดูนะครับ โอ้ ผักครับ แล้วมา FC ลองทำดูนะครับ เมนูนี้ ปลาช่อนต้มปลาร้านะครับ สูตรอีสานดั้งเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ลุงโหน่งขอลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดให้กำลังใจด้วยนะครับ ติดตามผลงานได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ